กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ PLP2 นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน ID ปั้น ID ใหม่แสนมืดนะครับผม ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ว่าคลิปที่แล้วครับ ผมเปิด เกียร์ไปเปิดตั๋วไป ก็คือเกลือมากๆเลยนะครับทุกคน แต่ว่าผมจะไม่ยอมแพ้นะครับ เดี๋ยว วันนี้เราจะมาบอกลา ป้ายเหลืองกันนะครับผม เดี๋ยวผม จะเล่นสเตลลัดไปเรื่อยๆเลยนะครับผม จนกว่าสเตลลัดตันเลยนะครับผมทุกคน นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเล่นมา จนถึงด่าน 259 นะครับ และตอนนี้ผมก็ได้บอกลา ป้ายเหลืองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ป้ายมาสเตอร์แล้วนะครับผม แล้วเราก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ผมจะเล่น จนถึงด่าน 400 เลยนะครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ คือ ผมเล่นมาหลายชั่วโมงมากนะครับ ผมเก็บมาได้จนถึงด่าน 423 นะครับ แล้วก็ผมเล่นต่อไม่ผ่านนะครับ เพราะว่า บอสเขาโหดมากนะครับ ผมไม่สามารถจะสู้กับเขาได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ ผมไม่มีเกียร์ใช้นะครับ ทุกคนตอนนี้ ยังดูทีมผมครับ ทีมที่ผมใช้คือแทบจะไม่มีเกียร์ใช้นะครับ นะครับ ตอนนี้ ผมเล่นมาประมาณ ถึงด่าน 423 นะครับ ผมได้ B มา 523 B แล้วก็ได้ต่ออีก 35 B นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มลอง นะครับผม เพราะว่าลองเป็นธาตุแสงนะครับ ผมก็อยากได้ลองเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ไหมครับ มานะครับ ตัวแรกครับ โอ้ ตัวแรกไม่มานะครับ รอบที่2ไปกันต่อครับ รอบที่2ไม่มานะครับ ไปกันรอบที่3นะครับ รอบที่3ก็ยังไม่มานะครับ ลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบที่4แล้วนะครับ โอ้โหรอบที่4ก็ยังไม่มานะครับ สุ่มจนตัวหมดนะครับ รอบที่5แล้วนะครับ ตอนนี้ มานะครับ ดูว่าจะมาไหมครับ รอบที่5ยังไม่มานะครับ รอบที่6ครับ กดไปเลยนะครับ โอ้โห รอบสุดท้ายนะครับ มาเถอะลองมาแล้วละมั้ง โอ้ไอดีเกลือจัด ลองไหม โอ้โห ไม่มานะครับ เดี๋ยวผมไปสุ่มเกียร์ต่อนะครับ เพราะว่าผมก็อยากได้เกียร์นะครับ ผมจะสุ่มเกียร์นี้นะครับ แว่นสักหนึ่งรอบแล้วก็ไอเบ็ดตกปลาสักหนึ่งรอบนะครับผม รอบแรกนะครับ สุ่มไปเลยนะครับผม มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมไอดีนี่โคตรเกลือครับทุกคน ผมสุ่มมาไม่เคยเห็นได้อะไรดีๆเลยครับผม โอ้โห โคตรเกลือทุกคน เดี๋ยวผมจะสุ่มอันนี้เลยนะครับ มานะครับ เพราะยังไงเกียร์ผมก็ต้องการนะครับตอนนี้ ไม่ว่าเกียร์อะไรมาผมก็ต้องการนะครับตอนนี้ โอ้โห ไม่มาจริงว่ะทุกคน เอาผมสุดเลย เดี๋ยวผมจะใส่ให้ร้อนนะครับ โอ้โห ผมแทบจะไม่มีเกียร์ใช้แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ผมอัพใส่เกียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผม โอ้ผมไม่มีเกียร์ใช้แล้วนะทุกคนตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองสุ่มแบบ 40 บี้ดูนะทุกคน เผื่อมันเกิด สรุปไม่เกิด หัวจะปวด 100แล้วทุกคน สุ่มอะไรดีวะ ตู้เนี่ยนะทุกคน มา มาดี เกิดเถอะ มา โอ้โห แม่งอย่างเกลือ มา มาเถอะ มา โอ้ โคตรเกลือทุกคน โอ้โห อย่างเกลือเลยนะทุกคน โอ้โห นี่ก็ได้แค่8ตัวอยู่ นี่มี19ตัว โอ้โห ผมต้องหาตัวจุตินะทุกคน เพื่อที่จะอัพ บอสนะทุกคน บอสก็ได้ ล็อกก็ได้นะครับตอนนี้ เกียร์ไม่ออกเลยว่ะทุกคน โอ้เป็นสายฟรีที่โคตรลำบากนะครับทุกคน เวท75แล้วอะครับตอนเนี้ย โหเล่นยากจัด ดูของลอส ล็อกขัดลิน โยมขาดเยอะเลย นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปลอง อันนี้นะครับ ผมจะไปเล่น PVP ดูนะครับ เผื่อมันจะได้บี้นะครับ โอ้โห มาครับ ทุกคนครับ ผมได้บี้จากการ ไปเล่น PVP มานะครับ ก็คือได้เลื่อนขั้นมาเป็น เงิน2นะครับ แล้วก็ได้บี้มาประมาณ50นะครับ ผมก็จะไปสุ่ม เกียร์เลยนะครับ แต่ก่อนผมจะไปสุ่ม ผมจะไป ไห่ประมาณสัก5บี้เพื่อที่จะแบบ รับได้2รอบนะครับผม ผมก็จะเอาไอ้นี่เลยครับผม นี่นะครับ อัพไปเลยครับ ให้มัน max แล้ว มันก็จะได้ไอ้นี่นะครับ 5B นะครับ ตอนนี้ B ผมก็เป็น 80 แล้วนะครับ ก็สุ่มได้ประมาณ 2 รอบ แต่ผมก็จะสุ่มนะครับ เพราะว่า ผมจะเอามันมาให้ได้ครับ ไม่รู้ว่ามันจะมาได้ไหม โอ้โห โคตร เกลือ ไอ้เชี่ย อย่างเกลือเลยนะทุกคน โอ้โห มาเถอะ โอ้ เกลือเกินไอดีนี้ แล้วมันจะเกิดเมื่อไหร่ล่ะนี่ ทุกคนครับ ตอนนี้การปั้นไอดีของผมนะครับ ขึ้นซึ่งลำบากมากนะครับ เพราะว่าเวลผมมันก็เยอะแล้วนะครับ แล้ว บี้ก็หายากนะครับ ตอนนี้ สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ ไอหอคอยนะครับ ผมต้องไปเก็บด่านหอคอยนะครับผม แล้วผมจะไปเก็บด่านหอคอยนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็เก็บ หอคอย3ด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หอคอยเราจะได้ เล่นแค่วันละ3ด่านนะครับผม แล้วผมก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็นี่นะครับ เกียร์ผมยังอัพไม่สุดนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาของนะครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็จะไปฟาร์มเกียร์นะครับ เพื่อที่จะเอามา อัพเกียร์ของผมนะครับ ให้มัน max นะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปอัพเกียร์ด้วย แล้วก็ไปหาตัว P100 ด้วยนะครับ ผมก็อยากได้ตัว P100 นะครับ ด่านที่ผมจะเล่นก็คือด่านที่ 25 26 แล้วก็ 27 นะครับผม เพราะว่ามันจะได้ตัว P100 ด้วยนะครับ จะได้ตัว P100 นะครับ ก็คือไอตัวนี้นะครับ แล้วก็จะได้เกียร์นะครับ เกียร์ที่จะเอาไปอัพ ตัวของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มก่อนนะครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็ได้ มาอัพเกียร์ที่ผมต้องการให้มัน max นะครับ ผมก็ได้ไปอัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะมีตัวอันนี้นะครับ มีล็อกนะครับ ผมได้ไปอัพอันนี้นะครับ ล็อกนะครับ คือผมต้องการเกียร์แค่นี้นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยอัพไปแค่นี้นะครับ อย่างอื่นผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเก็บไว้ไปอัพอย่างอื่นนะครับผม ตอนนี้ผมจะมา ทำ P100 ต่อนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่า P100 ที่ผมจะทำมีตัวอะไรบ้าง คืออันนี้นะครับ ผมจะทำตัวอันนี้นะครับ เอเจนแดน1ตัวแล้วก็มีอันนี้ผู้พิทักษ์ แล้วก็มีอันนี้นะครับ ซินดี้นะครับผม ซินดี้กับผู้พิทักษ์ผมได้ไปเอามาจาก อันนี้นะครับห้องทดลองนะครับจะเป็นตรงอันนี้นะครับ ห้องทดลองลับนะครับผมได้ไป เอาอันนี้นะครับนี่นะครับผมได้ไปสุ่มตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ได้มา2ตัว ซึ่งก็ทำให้ผมได้ทำตัว ไวขึ้นครับ ผมก็จะได้ไวขึ้นนะครับ P100 นะครับ แต่ผมก็จะอัพ ตัวนี้ก่อนนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ตัวซินดี้ผมนะครับมันก็ได้เป็น P100 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ P100 ก็คือเราจะได้ของ เป็น2เท่านะครับผม เวลาเราไปเล่นโหมดเราก็จะได้ของ คูณเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บหอคอยต่อนะครับทุกคน วันนี้ก็จะเล่นหอคอยได้3ด่านเหมือนเดิมนะครับผม ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้เก็บด่านหอคอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัพ ตัวให้เป็น hyper กันนะครับผม ทุกคนครับผมก็ได้ไปเก็บวัตถุดิบ หรือตัวจุติของโยมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะมา ปั้นตัวเบาโยมให้เป็นร่าง hyper นะครับผม ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมไม่ปั้นบอสก่อนจริงๆผมก็อยากปั้นบอสนะครับแต่ว่า บอสอะตัวจุติผมหามันไม่ได้นะครับ แล้วผมก็รอมัน มาแล้วมันก็ไม่มาสักทีนะครับผมก็เลยคิดว่า ปั้นเบาโยมก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับอย่างน้อยก็มีสั้นบาเรียในพื้นที่นะครับผม ทุกคนครับผมได้ตั๋วมาประมาณ20นะครับเนื่องจากในกิลนะครับ เขาได้ซื้อถุงตั๋วนะครับแล้วผมก็ได้ตั๋วมา20นะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มเจ้ารองอีกรอบหนึ่งนะครับผม ได้สุ่มประมาณ4รอบนะครับผม โอ้โหไม่มาจริงว่ะทุกคน ไม่มาจริงนะทุกคน ไม่มาจริงๆว่ะ ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่น PVP ต่อนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองขึ้นหลิดเงินหนึ่งดูนะครับ ว่าขึ้นได้ไหมครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นหลิด เงินหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้บี้มา 60 นะครับ รวมกับบี้เก่าก็เป็นบี้ 150 นะครับผม ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับผม ผมขอปิดคลิปก่อนนะครับ ผมครับ